ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ถ้าจะเทียบเคียงสถานการณ์การเมืองช่วงเลือกตั้งกับแผนบันได 4 ขั้นคงต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยก้าวข้ามบันไดขั้นแรกมาแล้ว นับแต่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเปิดตัวเข้าสู่เส้นทางการเมืองลงสมัครและตามด้วยกระแสนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทย และในช่วงโค้งสุดท้ายพรรคเพื่อไทยเตรียมเปิดเวทีให้คุณปู่ยิ่งลักษณ์แสดงวิสัยทัศน์ซึ่งไม่เพียงแค่ย้ำคะแนนนิยมเท่านั้นแต่ยังหมายถึงบันไดขั้นที่ 2ที่แคนดิเดตผู้นำประเทศต้องประกาศแนวทางปรองดองเพื่อตอกย้ำคะแนนนิยมก่อนวันเลือกตั้ง และแม้ขั้นที่ 3 จะถูกอุบไว้แต่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นแผนรับมือกับสถานการณ์จัดตั้งรัฐบาลหรืออาจเป็นแผนซึ่งเกี่ยวข้องกับการนิรโทษกรรมให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร แต่เป้าหมายของแผนขั้นบันไดถูกวิเคราะห์ว่าเกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา 237 และ 309 ซึ่งว่าด้วยการยุบพรรค ซึ่งหมายถึงการเอาใจพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่กำลังทวงสัญญาทางการเมืองกันอยู่โดยเฉพาะพรรคชาติไทยพัฒนากับพรรคประชาธิปัตย์ ถึงตอนนี้แผนขั้นบันไดกลยุทธ์หาเสียงแทบจะแยกกันไม่ออกแต่ที่ชัดเจนแล้วคือได้ผ่านขั้นตอนที่ 1 มาแล้วด้วยคะแนนที่เป็นบวก แม้จะมีอุปสรรคหลายด้านที่ต้องฝ่าฟันตั้งแต่การพุ่งเป้าไปที่กิจกรรมคู่ขนานระหว่างนปช.กับเพื่อไทยว่าเข้าข่ายขัดขวางการเลือกตั้งและตามด้วยการยื่นฟ้อง DSI ตรวจสอบการให้การเท็จต่อศาลในคดีซุกหุ้น2รวมถึงเสียงสะท้อนจากกองทัพที่อยากเห็นการเลือกตั้งเป็นไปตามกติกา และสำทับด้วยการเปิดหน้า Facebook ด้วยเนื้อหาและชื่อที่ว่ากล่าวโทษปูหยุดกฎหมู่ชินวัตรโดยอดีตคตส.และปิดท้ายการหยุดยั้งกระแสด้วยคำกล่าวย้ำที่ว่าประชาชนก็อยากเป็นขั้นบันไดให้ผู้หวังก้าวข้ามความผิด จะเป็นแพ็กเกจแบบรวมกันตีหรือจะเป็นงานอิสระตามจุดยืนของกลุ่มเคลื่อนไหว แต่เป้าหมายที่เห็นคือการสกัดกั้นแผนหรือกลยุทธ์ที่ว่ามาแต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้เพราะเพื่อไทยมีจุดแข็งที่มาจากตัวคุณปู่ยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะคำประกาศที่จะใช้ความเป็นผู้หญิงสร้างความปรองดอง แต่ไม่ว่าจะเป็นแผนหรือกลยุทธ์อะไรคงจะไม่เหนือกว่าการตัดสินใจของประชาชนที่จะมีขึ้นในวันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมนี้